บายดี แล้วละบ่เกี่ยวหนูมื้อนี้ ฝนบ่ห้ำบ่น้อมื้อนี้
แล้ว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 
แล้ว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 มื้อนี้ คักยังอีกงวดหน้า
จบบริบูรณ์
จบบริบูรณ์สุดนี่แช่น้ำแช่พ้นอยู่นี่แหละ ออกหอกจะลงมากู้ ธรรมศาสตร์ยามแลง ลูกหลา เป้ ตาย มื้อหน้ามาเด้อก็เอ้ย อุ้ยแลนเลย
ลูกหลาย่านกล้อง
เจ้าขายหวานแน่
หวานอะไร
หวานดีโควิด
หวานดี ดีโควิด
หวานดี หวานดีโควิด
อ้าว บอกไปแล้วหวานนี่ <laughs> ยาไม่บอกคักแท้
หวานดีโควิด
เกี่ยวเขาแล้วก็แช่น้ำไว้ เกี่ยวแล้วฝนตกห้ำเนาะ ค่ำแล้วเด้ ผูกหัวเลาะเขา ยบ ว่าเขามันแดดอื่นก็กู้ได้แหละ
มันแดดมื้ออื่นกู้
อันนี้ยังสุกบ่คัก อันนี้ยังบ่ทันสุก บ่ทันถอก ทันกลมสักที เขียวอีกรอบหน้า โอ้ ฝนเฮ็ดคักขนาด สิบซาวไฮ่ซาวนา เฮ็ดนาก็เลี้ยงสัตว์พร้อม เกี่ยวข้าวแล้วกินต้มเป็ด กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
กินเนี่ยเหรอจังเลย เดี๋ยวก็เลยไม่จับแต่ฉันเลย
กินนมแล้วบัดนี้ จังได้กินบัดจิเมื่อจะกิน แบกกำพร้า